เปิดแฟลชกันสองคนเลย <laughs> วู้ ส่งป๊าบโอ้โหเท่จัด <laughs> เท่จัดดูฮะ ดังธรรมดาโลกไม่จำต้องเสียไป2อันติ
Please enjoy. Please enjoy.
สักทีสักที ขอทีขอทีได้ป่ะมีคนล้มเราต้องข้ามฮะ ดูฮะตัวที่เก่งที่สุดในเกมมันเซนโดเลเจนนะเลี้ยงล้มปั๊บโดน3ทันทีเลย OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ ลูแปงอย่างนั้นหรอลูแปงเดี๋ยวผมเล่นจีนเมนเอจีลูแปง เลือกเลยลูแปงจะแบนใคร แบนจีนเหรออย่าแบนจีนลูแปง ไม่แบน <laughs> ลูแปงผมไม่ต้องแบนเลย2 SG ให้เขาดูป่ะล่ะลูแปง อ้าวลืมดูเวลา อยากเล่นจินอ่ะ เอ้ยค่อยดูได้ไหมจิน ก็ได้วะ
勝負はこうでなくちゃいかん。
ไม่อยากเล่นเซนโดอยากเล่นจินเลยเจนอ่ะ ขอเล่นจินได้ไหม ลูแปงมีเล่นเซนโดเป็นป่ะลูแปงอ่ะ ลูแปงเล่นเซนโดเป็นปะ โดผมไม่มีพรอ๋อโอเคอ่ะไม่เป็นไรผมเองผมเล่นเอง โอเคอ่ะเล่นเลยเลือกเลยฮะอะไรก็ได้ผมจัดการให้ ฟูจิมะวันนี้น่าจะเจอตึงนะฝ่ายตรงข้ามนะไม่ต้องห่วงผม win rate 86% เมื่อไหร่ได้ดูจินไม่รู้อ่ะ <laughs> กิสลี่รอก่อนนะครับผมไม่ได้ดูจินสักทีมิจจี้มาบูธดีกว่าป่ะพี่ ไม่เป็นไรได้หมดอะไรก็ได้ เล่นเกมรับให้ด้วยที่เหลือเดี๋ยวจัดการให้เองไม่ต้องห่วงสบายๆพวกเราแกร่งสุดอยู่แล้ว พี่อะทำ run goal ไว้วันนี้เดี๋ยวไปเล่นให้ดู run goal อะโคตรมันแต่ว่ามันต้องไปเจอพวกตัวเล่นใต้แป้น run goal อะ สวัสดีครับเดอะบี อาจจะแพ้ rebound เหรอใช่เดี๋ยวพี่จัดการเองไม่ต้องห่วงโอ้โคตรตึงเลยแกร่ง3ฝ่ายตรงข้ามเป็นเซนเตอร์แกร่งที่สุดอันดับ5กับPG แกร่งที่สุดอันดับ8ของเซิร์ฟเวอร์เลยนะ โคตรโหดอันนี้เป็น top serve ซัดกันนะ สู้เขาโย
ナイスアシスト。
ข่วนหลังไปดิ เฮ้ย ไม่ลงไม่ลงเจอฮาคิราชันเข้าไป rebound เอาเรื่องซ่า
ナイスパス。一本じっくり。
ลงเน้นๆไป สวยโยดี
来い。
ตึงแน่นอนเกมนี้ โอ้โหตบเลยฮะ สวย สู้เขาโยชิดะเอ้ยโอ้โหไม่ทัน แล้วลงไม่ลง2ลูกฮะฟูจิลูกต่อไปการันตีลงนะครับ โอ้โหลูกนี้การันตีลงนะแต่ได้ตบไม่โดนนะ อุตส่าห์เม้มตบด้วยนะเมื่อกี้ตบไม่โดนนะเหมือนกดเร็วไปเหรอ
ナイスパス。全国制覇。一本じっくり。
ตูม
面白い。
เดี๋ยวเน้นแบบ confirm แต้มไปเรื่อยๆนะไม่รีบเล่นนะเดี๋ยวฟูจิมัน ulti รัวๆครับ ควรไปดิ
さあ一本だ。
เจอนักข่วนในตำนานแล้วโอ้โหเรียบร้อยเจอลูกตบอายุ <laughs> เจอเลยลูกแปลงเน้นตบข้างนอกได้เลยเดี๋ยวข้างในจัดการให้ไม่ต้องห่วง อ๋อจะไปตบในเหรอได้ได้ อ้าวแล้วเรียบร้อยฮะหวั่นเจี๊ยบมาแบบนี้เดินผิดชีวิตเปลี่ยนนะ นึกว่าจะไปแบบไปตบนอกเดี๋ยวได้เดี๋ยวตบนอกให้งั้นลูกแปลงตบในนะ ดูตบในกระดักขาตอนสไลด์อ่ะ ไม่ต้องห่วงครับผมไปด้วยฮะควร แล้วคือดันโดนบล็อกเลยฮะสวยจัดนะลูกนี้ฮะไปไหนฮะไปไหนไปด้วยฮะแล้วก็รุนแรงเราไม่ลงฮะไม่เป็นไรฮะ ควรต้องมีสักครั้งที่เราควรได้ ไป โยมไม่ต้องปิดลูกชุดนะปล่อยให้พี่กับรูแปงเองพี่กับรูแปงค่อนข้างเฟี้ยว เฮ้ยไม่ลง สวยจัดยิงเอง rebound เองนักเลงพอฮะเอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัดฮะจินก็คือเซนเตอร์ยังไงล่ะ top serve แล้วอย่างไรฮะเจอรูแปงฮะยิงเอง rebound เองนักเลงพอฮะ ไปรูแปง มันยิงหน้าห่วงได้อย่างไร โยฝากเฝ้าตะหน้าห่วงด้วยอย่าให้มันยิง
ナイスパス。
โอ้โห speed ขั้นเทพมาว่ะ อย่างนี้ได้อย่างนี้เรื่อยๆอะไอ้ฟูจิน่าจะมี ulti หรือเปล่า
さあ、俺にパスをくれ。
<laughs> ไปไหนไปด้วยฮะ แบบดังมาก
一本じっくり。
ลงโลกเน้นๆป่ายโอ้โหโลกไม่ลงอะดิ ไม่ไรไม่ไร
のリバウンダーだ。
วู้ฮู้นักวู้ฮู้ในตำนานนะโอ้โห โคตรเท่โคตรอันตรายช็อตนี้เอาไป100 คะแนนเต็มสามัคคีคือพลังของจริง ควรไม่ได้
ナイスアシスト。
อ้าวลงไปนอนกองกับพื้นนะจังหวะนี้ เรียบร้อยฮะเสร็จเราฮะ ปิดผมคนเดียวไม่อยู่บอกเลยถ้าเซนโดมี ulti ปิดไม่อยู่แน่นอนนะนอกจากจะเหลี่ยมดีจริงๆอะไรล่ะบินไปตบเลย
一本じっくり。
นักบินไปตบในตำนานแล้วหลอกส่งเรียบร้อยฮะลงโลกเน้นๆไป
打った瞬間に
เสร็จเราเลยฮะ super combo ฮะจิน legend บวกเซนโด
もう入ると確信した。
legend มองตาก็รู้ใจดีรู้แปงพวกเราแกร่งสุดอุ้ยพื้นลื่นฮะ ล่วงเลยอ่ะ
さあ来い。
โดนเลี้ยงใส่ล้มเลยอะ ตูม ไม่ให้ assist ด้วยนะ ตึงตึงฮะตึงแบบไม่ให้ assist ด้วยฮะ แล้ว ultimate โอ้โหแล้วโยกนี่ฮะโยกหลุดแล้วโยกกลับไป <laughs> โยก ulti หลุดแล้วแบบ ulti กลับไปที่เดิมฮะโคตรเฟี้ยวฮะ ของดีฮะลูแปงฮะ ตบ ulti ด้วยฮะแก้เขินแก้เขิน อุ้ยไม่โดนนึกว่า ulti แก้เขินไปหนึ่งดอกฮะ
さあ一本だ。さあ一本だ。
อุ้ยโอ้โหมันหลบได้ฮะ
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。ナイスパス。
ผมเบียดผมบังแล้วผมได้บอล <laughs> เดี๋ยวเขากด ulti กันรัวๆเลย พอแล้วมี ulti พี่มีเปิดแฟลชกันรัวๆเลยนึกว่าไฟเทค แล้วไม่ให้ใคร ulti สักคนเลยเหรอลูกแปง
天才桜木本領発揮だ。
ให้เพื่อน ulti หน่อยเพื่อนจะได้ไม่ต้องเก็บไว้เล่นเกมหน้า
全国制
เปิดแฟลชกันสองคนเลย <laughs> วู้ ส่งป๊าบโอ้โหเท่จัด <laughs> เท่จัดดูฮะ ดังธรรมดาโลกไม่จำต้องเสียไป2 ulti โอ้โหมันหลบอ่ะ rebound
リバウンド桜木。俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
บินไปตบ โครงการบินไปตบในตำนาน ต้องผม rebound ให้โอ้โห rebound ไม่ได้
どんどんボール回していくぞ。
โอ้โหมันหลบโอ้โหส่งป๊าบปึ๊บโอ้โหเรียบร้อยเสร็จแล้วฮะ อยากลดแรงพี่จัง <laughs> ใครจะไปเล่นกับนายดาร์คซีเคทนายต้องบอกว่าพี่ครับเล่นด้วยกันไหมไอ้บ้าอยากลดแรงพี่จัง พิมพ์ดีๆดาร์คซีเคท เราไปถึงหล่อเท่จัดไปเราต้องพิมพ์แบบเท่ๆพิมพ์ทั้งหมดกำลังใจเล่นเลยเฮ้ย combo ลูแปงอะเซนโดเฟี้ยวเฉยเลยว่ะ พวกเราแกร่งสุด ผมได้แบนอย่างนั้นเหรอ งดใช้ฟูจิไป ไปตรงข้ามแบนเซนโดถ้าไม่แบนผมเลือกเซนโด ถ้าแบนผมเลือกจิน เลือกเอาอยากโดนอะไรเซนโดหรือจิน แบนจินนะเหลือจะเชื่อ จะร้องไห้ จะร้องไห้อยู่แล้วเนี่ย
勝負は手でなくちゃいかん。
อะไรวะเนี่ย น้ำตาผมจะไหล โยเลือกซีใหญ่มาเลยโยเลือกซีใหญ่มาเลยเลือกก่อนเขาเลยเดี๋ยวเขา rebound ไม่ได้ให้เขาเลือกไหมเขาจะเล่นอะไร ผมแทบร้องไห้อะเชื่อไหมอันเนี้ย นี่ถ้าพี่แบนเซนโดฝ่ายตรงข้ามก็ไม่แบนฟูจิอยู่ดีอะเชื่อป่ะพี่ก็ได้เล่นฟูจิอยู่ดี ไม่แบน <laughs> อะไรวะเนี่ยอย่างวะ ผมว่าเขาตั้งใจไม่รู้ว่าคือเขามันแกล้งพี่อ่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะ มันดูยังไงเหรอคะหมายถึงตอนหายตัวเหรอ ตอนหายตัวเขาบอกว่าตอนไอเซนโดอัลตร้าหายตัวเนี่ยเราอย่าเพิ่งเดินเว้ยคือปล่อยให้ร่างเงามันไปก่อนเพราะว่ามันจะเป็นหายตัวเลี้ยงแบบ back step shoot ใช่ไหมมันตบช้าได้คือเรายืนเหยียบกลวยไว้ทางที่มันหายตัวไปอ่ะเหยียบกลวยไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปไหน ถ้ามันไม่กลับมาแล้วเป็นร่างไปอ่ะก็คือค่อยเดินตามทันอะไรแบบเนี้ยคือเราไม่ต้องเดินไปไหนอ่ะแล้วถ้ามันเลี้ยงวนอยู่เป็นครึ่งวงกลมอยู่กับที่อ่ะ ก็คือรอที่เดิมเดี๋ยวมันก็กลับมาหาเราอันนี้ไม่นานไม่นานเฮ้ยจิน <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วปุ่มส่งปุ่มส่งปุ่มส่งไอ้หนุ่มปุ่มส่งหายไปไหนฮะ วู้ฮู้ตูมแตก ไอ้ละผมนี่ไม่กล้าส่งอีกแล้วฮะเพื่อนปุ่มส่งหายเปิดเพลย์แรกมาไม่ส่งเลยครับเล่นเลยครับ สักหน่อย ลงเน้นๆไป สักหน่อยก็ยังดีจินเปิดเพย์มาส่งก่อนไว้ซื้อใจเพื่อนก่อนไม่ใช่เปิดเพย์มาสไลด์ยิงเลยฮะเขาปิดกัน3คนจะบ้านะฮะ
来い。
ยังไม่มีใครเดินไปไหนเลย เฮ้ย ไอ้หนุ่มอะไรล่ะไอ้หนุ่มอะไรล่ะ ฉันจับเกมลุกของนายได้ละเฮ้ยไม่ลง rebound วิมันเอาหน้าชนเลย <laughs> มันเอาหน้าชนแล้วไม่ลงอ่ะอ้าวแล้วปาบอลอัดหัวเพื่อนทำไมอะโย ไม่ใช่ไปทำเพื่อนทำไมล่ะเพื่อนแค่พลาดเล็กน้อยปลดไว้ใจเพื่อน ลบกูรุนแรงเราไม่ลงมาเป็น rebound ของผมเอง เจน pass me
一本じっくり。
ลงเล่นเน้นไป อยากยิง3อยู่อะแต่ว่าไม่มี ulti มัน fade away ไม่ได้
ナイスパス。なめんな。
มองตาก็รู้ใจฮะ
ナイスパス。
ตูม รอไปก่อนจินเดี๋ยวรอคะแนนนำๆก่อนยืนแยกเดี๋ยวโล่งเดี๋ยวส่งให้มันมีมายูซุมิ มันปิดนายตลอดเลย ฉันจับเกมลุกของนายได้ละ <laughs> ฉันจับเกมลุกของนายแล้วมิจี้ แค่นายขยับเราก็รู้ว่านายจะทำอะไรแล้วไม่ลงอะสวยจัดข้างนุกสวยจัดนะผมยิงเลยฮะ
一本じっくり。
ลงๆเน้นๆนะดูฝ่ายตรงข้ามโล่งก็ไม่ลงเอาหน้าชนลูกบาสยังไม่ลงเลยซากุฮะ ผมลงลูกแรกลงเลย
国制覇。
มาเลยมิจี้ ฉันจับเกมลุกของนายได้แล้วฮะ นักบล็อกเลยเอ้ยโอ๊ยไปพุ่งผิดทาง อ๋อ
負けねえぞ。
ไอ้บ้าเอ้ยเซนโดพุ่งผิดทางเขาอยู่ทางนู้นบ้าไปเนี่ยมาทางนี้ผมอาติอันหน้าเลย ตูม
面白い。
รอไปก่อนจินถ้าลูกแรกนายส่งเราเราส่งนายตลอดนะเว้ยแต่ว่าลูกแรกเปิดเพลย์มานายไม่ส่งเราอ่ะ เราเลยไม่กล้าส่งนายตบ ฉันจับเกมลุกของนายได้ละตัดตบตัดติดเอานายตัดบอลมาได้นี่คือรางวัลของนายจินไป วู้ฮู้ยิง ยิงธรรมดาไปเลย skill มันลืมกดกันหรือไงวะทำไมไอ้คนที่มันรออยู่ข้างนอกแล้วมันเหมือนจะโล่งแล้วมันยิงธรรมดากันไม่เข้าใจอะไม่กด skill ฮะ
桜木。
มันกด skill สักหน่อยมันจะเป็นอะไรไปล่ะลบกูรุนแรงเราไม่ลงฮะ มันยากว่ากด skill อะ
国制覇。
เอาจินอ่ะเข้ามาทำไมอ่ะ ไม่เข้ามาเมื่อกี้พี่ส่งนะเว้ยไฟดับพอดีเลย อะไรพามคุงอะไรโยนกงโยนเกมอะไรฮะ เจน skill หน่อยลูก <laughs> พอเราจบกัน นะจิน
来い。
จบกันแต่เพียงเท่านี้ กด skill สักหน่อยก็ไม่ได้หรือไง ส่งไปโลกไอ้บ้าสกุง skill ไม่กดเลยอะไรก็ บอกว่าจับเกมรุกของนายได้แล้วก็ไม่เชื่อ โล่งๆเน้นๆไป ไม่ลงไม่ลงไม่เป็นไรไม่เป็นไรผู้ครอง rebound คือผู้ชนะเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโยถ้าไม่ตายแอนหลังยิง
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
วิ่ง วิ่งไม่ทันนะ อ่ะแล้วจินมันมาทำไม <laughs> โอ้ย ไม่นายก็ไม่ปิดของนายเดี๋ยวมันก็เล่น อันตีให้ assist จินก่อน
来い。
สวัสดีครับภูวนัท คือมิจี้เล่นอยู่คนเดียวเว้ยอันนี้จินแบบไม่ไหวละขอหน่อย ค้ำให้ผมยิงเลย หลังสกรีนของผมไป ดีมากโย มิจี้มี ulti ป่ะพวกไหนป่ะมันไม่น่าจะมีอันนี้
このゲームは
มิจี้
俺が制す。
เพราะว่าไม่ทำแต้มไม่ได้เนาะ ถึงท้ายเกมก็ไม่น่าจะมี วู้ฮู้ นักชูในตำนานเดี๋ยวให้จินเล่นมั่ง45วินาทีสุดท้าย แบ่งจินเล่นมั่ง จะได้ซ้อมมือหน่อย โหยิงเลยเหรอ
絶対に負けん。
เดาผิดนะ สวย
一本じっくり天才。
ใครแขนซ้ายวะ แล้วสไลด์ชูดลูกนี้เรียบร้อยเลยนะ คือเปิดมาแล้วสไลด์ไปเลยก็ได้นะจริงๆแล้วเพราะว่าไอ้ข้างหน้านายมันไม่มีใครเลยไอ้ตัวละครนั้นมันไปโซนไกลอยู่ขอบคุณครับ
ナイスアシスト。
จินแมงนอกจิน
全国制覇。
เอาสกรีนให้จินยิงอ่ะสกรีนแล้วมาส่งคืน <laughs> มันจะแทงเข่าหลอกใครวะไม่เข้าใจไม่จินมันจะแทงเข่าหลอกใครอะลูกมันไม่มีใครอยู่ตรงหน้าเราอะเขาโซนโคตรไกลเลย ลูกแรกรับบอลอะ quick shoot ไปเลยก็ได้มันหลุดทุกลูกเลยที่ส่งไปอะคือมันโล่งใช่ปะล่ะ หรือไม่ก็แบบถอยสไลด์ยิงไปเลยก็ได้แบบไม่ต้องแทงเข่าหลอกมันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นอะใครก็จะมากระโดดอะไอมายุซุมิมันโซนโคตรไกลเลยมันกลับมาไม่ทันแต่ถ้าไปสไลด์2ครั้งอะมันช้ามันกลับมาทัน วัยกำลังโตสู้เขาฮะ กดไลค์ปลอบใจไปเล่นได้ตั้ง38ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆปั้นไปค่อยๆฝึกไปบัตรเปลี่ยนชื่อเกมไม่เคยแจกนี่เคยไหมจำไม่ได้เลยว่าเขาเคยแจกน่าจะไม่มีแจกบัตรเปลี่ยนชื่อ เอาเทพเจ้าเซนโดหลุดได้อย่างไรวะเนี่ยผมบล็อกเลยฮะ
勝負はこうでなくちゃいかん。
เทพเจ้าเซนโดหลุดนะฮะ 86% ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ผมทำแต้มได้สบายๆ ฝากเกมรับด้วยครับอ่ะ เดี๋ยวเราฝากเกมรับเพื่อนด้วยนะไม่ต้องห่วงเกมลุกถอยมาให้ฉันโชว์เดี่ยวได้เลยแต่จริงๆเกมรับได้ด้วยนะเซนโดฝากเพื่อนไปไว้ก่อน win rate 86% ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยฮะตัวที่เก่งที่สุดในเกมณปัจจุบันนะครับ ฝากเกมรับด้วยฮะลูกเขาว่า ไปดูข้ามเป็นจูน MVP แล้วข้างเรามี MVP 2 คนไม่แน่ใจลูกเขาว่ามีหรือเปล่า ไม่กล้าแซวว่าไม่รู้จัก โอ้โหแล้วเจอ คูนิฮิรุฮะมาคู่กับเคิร์สอันนี้ ทำไมวันนี้เจอแต่ top serve วะข้างพี่เป็นตำนาน2คนอะ ทำไมวันนี้มันเจอแต่ pro player รัวๆเลยวะ บ้าไปเนี่ยการจับคู่ที่ไม่เท่าเทียมอะฝ่ายตรงข้ามมันโกงอะ มีทีนึงกด2เจอ3ด้วยฮะคนเต็มเซิร์ฟเวอร์ไปหมดอ่ะรู้เขาว่าไอ้หนุ่มไม่ตบละฮะผมปิดมิจจี้ก็ไม่ปิดมิจจี้เลย
助けれ助けれ。
นัก layup ในตำนาน
バシバシ来い。
นึกว่าจะโชว์สับสามน่าจะไม่มี rune แบบนี้น่าจะไม่ใช่ rune พลังงาน
一本じっくり。
สับโคตรแม่น โอ้โห
よしよし、いいぞ。
อุ้ย
湘南が優勝するんだ。
ไม่ขึ้นรบกวนด้วยเหรอ เป็นไปได้ไงวะ โล่งๆเน้นๆไป
面白い。
6 เท่าน่าจะอีก2เพลเรามีอันติถึงป่าวะอาจจะไม่ถึงต้องเล่นเกมรับเพลหนึ่ง
本気を出すぞ。
สักทีสักที ขอทีขอทีได้ป่ะมีคนล้มเราต้องข้ามฮะ ดูฮะตัวที่เก่งที่สุดในเกมมัน Sendoh Legend ฮะเลี้ยงล้มปั๊บโดน3ทันทีเลย ลูกสวยรู้ดี rebound สวยจัดเอามาวะ พวกเราแกร่งสุดฮะแล้วเรียบร้อยฮะ confirm แต้มให้ลูคว่าป่ะ ให้ assist ลูคว่าก่อน มิสี่มันน่าจะมี ulti แล้วโอ้ยโอ้โหแล้วลูกว่าตัดบอลฮะคมกริบ เรียบร้อยเลยฮะ super combo ฮะ
なめんなよ。
โหดจัด อันนี้ที่ไม่ได้ส่งให้ center เล่นนะเพราะว่าเรามีทำแต้มเป็นลูกว่าแล้วนะจริงๆไม่ถึง
どうした？
เดินไม่ทันจริงๆส่งให้ center เล่นได้แต่ว่ามันค่อนข้าง <coughs> เสี่ยงกว่าให้ลูกว่าเล่นไง อุ้ม
バシバシ来い。
湘南が優勝するんだ。
เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นรบกวนอ่ะตบโดนไอ้ตบเกือบจะโดนบ้างเมื่อกี้พี่ว่ามันตบเกือบจะโดนนะน่ะตัวละครข้างเราอ่ะ
助けれ助けれ。参ったな。
อุ้ยขอโทษฮะสวย
上等だ。
อ่ะไอ้หนุ่มทำไมยิงช้าขนาดนั้นน่ะ
湘南が優勝するんだ。
ช้าเกินไปโอเคเดี๋ยวตบให้เดี๋ยวไม่รู้จังหวะตบเดี๋ยวตบให้ต้องตบเร็ว โล่งๆเน้นๆป่ะ
手加減はいらんぞ。
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเรื่องเหลี่ยมไว้ใจผม แค่มองตาก็รู้ใจว่าหลุดแน่นอน สวยมันต้องรบกวนสวยฮะแล้ว rebound ได้ฮะแล้ว two hand slam ไหมโอ้ ulti หมดฮะ
容赦するなよ。
ตูม
バシバシ来い。
สวย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง อะไร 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 อะไรฮะ ลงๆเน้นๆไปอะไรวะโอ้ไม่ลงฮะ
バシバシ来い。ナイスパス。
นี่ล่ะแค่รู้จังหวะตบผมเก็บหมดฮะไม่ต้องห่วง ไปฮะลงๆเน้นๆตลอดไปฮะตัวละครที่โกงที่สุดในเกมฮะ Sendoh Legend เกมรับได้เกมลุกโหดโหกเลยแม่นกว่า SG แม่นกว่าจินเลเจนด์อีกฮะแล้วโซนได้ทั้งสนามอ่ะ ดูวิ่งโซนได้ทั้งสนามนะเนี่ย
湘南が優勝するんだ。
เสียดายมันรบกวนจุนยากจังวะไอ้ท่ากระโดดชูดอ่ะ อินเทอร์เน็ตค้างอะ สวยเรียบร้อยฮะ ผมเลือกส่งได้2คนเลยนะส่งNJ Boy ก็ได้นะครับหรือว่าส่งลูคาว่าก็ได้ แยกแบบนี้หลุด2ฮะ อันติไม่อันติแล้ว เฮ้ยไม่ลง rebound rebound ขวนไว้เด็กนี่ไงนัก steal จำนานนะเลี้ยงล้มไปดิหลอกปั๊บปึ๊บฟ้าบส่ง ตูม
来い。
เรียบร้อยเสร็จเรา อันติเซนโด3เติบตบยึดบอลได้นะถ้าฝ่ายตรงข้ามมีตบยึดบอลนะครับ โอ้โหเอ้ย
俺の本当の姿だ。
เข้าตำแหน่งตบไม่ทันนะไม่ได้นับเกตมิจี้มีอันติได้ไงวะ น่าจะรูนพลังงานปะ สวยจัดสวยจัดพวกเราแกร่งสุดไปตรงข้ามปิดไปเถอะตามทุกว่าผมส่งเซนเตอร์ก็ได้ ผมส่งใครก็ได้
容赦するなよ。
สวย เฮ้ย <laughs> กระโดดไม่โดนหรอไม่โดนได้ยังไงอะ อันนี้รอมากิหมุนจังหวะ3อยู่ทั้งเกมเลยมันยังไม่หมุนเลยฮะ
もう手加減はいらんぞ。
สวยจัด
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
เป็นได้ทั้งตัวทำแต้มหลักและ playmaker นะครับ เซนโดเลเจนโคตรโกง เกมรับก็โหดนะ โอ้โดดไม่ถึง
湘南が優勝するんだ。
โดดเร็วไป
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
ตูม จับคู่ภาพคุ้มกว่าไอ้ตกปลายังไม่เห็นความคุ้มเลยอ่ะ
バシバシ来い。
นี่ไงลองสตีล นี่ไงฮะนี่ไงฮะ
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
ผมอยู่ทั้งสนามอะ โคตรเท่โคตรอันตรายฮะโอ้โหแล้วแม่นซะด้วยฮะ อยู่แก๊งวีแม่นได้อย่างไร ทำไมแม่นฮะ สวยลูกมาก
どうした。
เสร็จเราฮะ
5 点以内に抑えるんじゃなかったのか。
ไอ้ตกปลากิจกรรมก็ไอ้ค่อนข้างห่วยฮะบ่อปลา
もう手加減はいらんぞ。なめんな。
ล้มไปดิ เสร็จเราฮะ ตอนนี้กิจจับคู่ภาพอะคุ้มสุดส่วนไอ้กิจกระดานที่มันเป็นเดินเดินครบรอบอะไม่เห็นได้ของอะไรเลยอะ อันนั้นไม่รู้อะแต่ว่าตอนนี้ที่เล่นอะจับคู่อะรอบหนึ่งถ้าเกิดจับคู่ได้เร็วๆอะมันจะได้รอบละ 3,500 เหรียญซึ่งมันคุ้มมากๆเนี่ย Sendoh Legend ตัวละครที่โกงที่สุดในเกมอะ กดไป 23 แต้ม 5 บล็อก 1 steal ฮะแล้วแม่นด้วยนะอันเนี้ย field goal 2 คะแนนเนี่ย 100% นะ 3 แต้มจริงๆ field goal มันเยอะกว่านี้ไปยิงเล่นลูกสุดท้ายไปลูกหนึ่งนะครับยิงแสกหน้าไป
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel